สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Rungarun style เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นข่าวสารสาระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย รับสมัครงาน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรา รายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ได้จัดทำโครงการพัฒนาตำบลและบูรณาการ โดยเป็นการจ้างงาน เพื่อจัดเก็บข้อมูลและบันทึกข้อมูลในระบบ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ภายใต้แผนงานส่งเสริมและกระตุ้นการบริโภค ในภาคครัวเรือนและเอกชน โดยลักษณะเป็นการจ้างงาน ประชาชนในตำบลอำเภอทั่วประเทศ ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี จำนวน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก ตำบล ตำบลละ สอง อัตรา รวม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรา ระยะเวลาการจ้างงาน สิบสอง เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบ กันยา สองห้าหกสี่ อัตราจ้างเหมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน คุณสมบัติของผู้สมัคร เป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ นับถึงวันสุดท้ายของการสมัคร สิบห้า กันยา สองห้าหกสาม เป็นผู้ได้รับวุฒิการศึกษา ไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ตามทะเบียนราษฎร ในตำบลนั้นๆไม่น้อยกว่า หก เดือน จนถึงวันสุดท้ายของการสมัคร โดยสามารถสมัครได้ที่ ณ ที่ทำการอำเภอ ตามภูมิลำเนาในตำบลของผู้มีคุณสมบัติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยา สองห้าหกสาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศ หลักฐานในการสมัคร รูปถ่ายหน้าตรงขนาด หนึ่งคูณหนึ่งจุดห้า นิ้ว ถ่ายไม่เกิน หนึ่ง ปี สำเนาปริญญาบัตร และสำเนาทะเบียนแสดงผลการศึกษา สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ใบรับรองแพทย์ หลักฐานอื่นๆอาทิเช่น สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุล